นึกถึงภาพการบินไทยที่เคยเป็นสายการบินชั้นนำของไทย สู่การสูญเสียตำแหน่งผู้นำในตลาดการบินนี่คือจุดเริ่มต้นของความท้าทายใหญ่ที่สายการบินแห่งชาติกำลังเผชิญ แต่เฮ้ย อย่าท้อใจไปเพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกข่าวใหญ่ที่อาจเปลี่ยนเกมให้กับอุตสาหกรรมการบินของเรา การบินไทยกำลังเตรียมเสนอแผนเช่าเครื่องบินใหม่ เพื่อฟื้นฟูพลังและคุณอาจแปลกใจกับความซับซ้อนเบื้องหลังแต่ก่อนอื่น ลองติดตามเรื่องราวนี้ไปด้วยกันนะ ในหัวข้อเศรษฐกิจจากข่าว Bangkok Business News เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปด นาที เราจะเห็นว่าการบินไทย หรือชื่อเต็มคือบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน กำลังจะเสนอแผนสำคัญเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ บอร์ด ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เพื่อขอไฟเขียว ในการเช่าเครื่องบินเพิ่มเติมจำนวน แปดถึงสิบ ลำนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินธรรมดาแต่เป็นการทดแทนเครื่องบินลำตัวกว้างที่ปลดระวางไปแล้วทั้งหมด เก้า ลำเพื่อรักษาสมดุลในฝูงบินและสนับสนุนกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ network ซึ่งหมายถึงการเชื่อมโยงเที่ยวบินจากจุดต่างๆใน ห้อผู้โดยสารเดินทางสะดวกขึ้นเช่นจากกรุงเทพไปยังยุโรปหรืออเมริกาโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบินบ่อยครั้งและช่วยให้ประเทศไทยกลายเป็นฮับการบินระดับโลกจุดเชื่อมต่อสำคัญของเที่ยวบินระหว่างประเทศนี่คือความจำเป็นสูงสุดที่ไม่สามารถละเลยได้ นายชายเอี่ยมศิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารการบินไทยได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าสนใจว่าในการบินไทยได้พยายามจัดหาเครื่องบินเช่ามานานแล้วโดยก่อนหน้านี้มีการเจรจาเพื่อเช่าเครื่องบินรุ่น B เจ็ด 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 ถึง สามศูนย์ศูนย์ อี อาร์ จำนวน สาม ลำ และ B เจ็ด แปด เจ็ด อีก หก ลำ แต่ดันเกิดปัญหาเมื่อสายการบินอื่นแซงหน้าไปปิดดีลก่อนทำให้แผนเดิมต้องยกเลิกทิ้งไปแบบน่าเสียดายและนี่คือจุดที่หลายคนอาจคิดว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้แต่เฮ้ยนี่แหละคือโลกธุรกิจการบินที่แข่งขันสูง เหมือนกับการชิงตั๋วคอนเสิร์ตที่ขายหมดในพริบตา อย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้ฝูงบินขาดแคลนการบินไทย จึงเร่งดำเนินการเสนอแผนใหม่ ในการเช่าเครื่องบินลำตัวกว้างประมาณ แปดถึงสิบ ลำ ที่จะมีขนาดและประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเครื่องที่ปลดระวางไปโดยจะเป็นการเช่าระยะสั้นประมาณ หก ปีเพื่อให้พอดีกับการวางแผนระยะยาวหากทุกอย่างราบรื่นคาดว่าจะใช้เวลาอีก หก เดือน หรือประมาณกลางปี สองพันยี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่าจะสามารถรับมอบเครื่องบินเหล่านี้ และเริ่มให้บริการได้นายชายยืนยันว่า ดีลเดิมที่พลาดไปทำให้ตอนนี้เราต้องรีบหาทางเลือกใหม่เพื่อรักษาตำแหน่งในเส้นทางบินระยะไกลแบบเดิม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม หากการบินไทยไม่สามารถเช่าเครื่องบินลำตัวกว้างเหล่านี้ได้จะเกิดความไม่สมดุลในฝูงบินอย่างหนักเพราะขณะนี้สายการบินกำลังทยอยรับมอบเครื่องบินลำตัวแคบอย่างรุ่น A สาม สอง หนึ่ง Neo ซึ่งมีจำนวนถึง สิบเจ็ด ลำที่กำลังจะเข้ามาเสริมทีมลองนึกภาพดูสิถ้าเราไม่มีเครื่องบินใหญ่สำหรับเที่ยวบินยาวๆจะเหมือนกับทีมฟุตบอลที่มีแต่กองหน้าแต่ไม่มีกองหลังกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ network ก็จะเสียหายเพราะผู้โดยสารอาจหันไปใช้สายการบินอื่นที่เชื่อมต่อได้ดีกว่าและความฝันในการทำให้ไทยเป็นฮับการบินก็อาจ หาจะเลือนรางไปเช่นกัน แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มขัดแย้งบางคนอาจโต้แย้งว่าการบินไทยควรหันมาเน้นเครื่องบินลำตัวแคบมากขึ้นแทน เพราะประหยัดเชื้อเพลิงและเหมาะกับเที่ยวบินในภูมิภาคเอเชียแต่เรื่องนี้ก็มีข้อดีข้อเสีย เครื่องบินใหญ่ ช่วยรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก และเพิ่มรายได้จากเส้นทางไกล ในขณะที่เครื่องบินเล็กอาจลดต้นทุนแต่ขาดความยืดหยุ่น คุณคิดอย่างไร การพึ่งพาการเช่าอาจทำให้สายการบินเสี่ยงต่อค่าเช่าที่สูงหรือปัญหาจากเจ้าของเครื่องบิน หรือนี่คือทางรอดที่ดีที่สุด อย่าลืมบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะเร หาอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้